ป่าดิบดงไพรอันกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาเริ่มเขียวขจีขึ้นมาอีกครั้งหลังที่ได้รับน้ำฝน ป่าเบญจพรรณที่ขาดน้ำเขียวชอุ่มขึ้นมาอีกครา เหล่าบรรดาเอื้องป่าบุพชาติต่างแข่งกันเบ่งบานสะพรั่งสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่หนีหายเข้าป่าลึกเริ่มปรากฏตัวออกมาให้เห็นเมื่อความอุดมสมบูรณ์กลับมา สายธารที่เคยเหือดแห้งบัดนี้กลับมาไหลรินเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตอีกครั้ง ดงมะเฟืองเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แทรกตัวขึ้นอยู่ท่ามกลางผืนดงที่รายล้อมไปด้วยหุบเขาและผืนดงน้อยใหญ่ยากแก่การเข้าถึงบ้านเรือนของผู้คนที่นี่กระจัดกระจายอยู่ตามแมกไม้บ้างตามเชิงเขาบ้างและริมห้วย ชาวบ้านที่นี่เพิ่งอพยพย้ายเข้ามาอยู่ได้ยังไม่ถึง30 ปี โดยส่วนใหญ่แล้วนั้นย้ายเข้ามาอยู่เพราะที่เดิมแห้งแล้งจนสู้ไม่ไหว ในเช้าตรู่ของวันนี้ทิดมากกำลังตระเตรียมข้าวของออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ทิดแสงผู้ที่เป็นสหายเดินมาหากะว่าจะชวนไปเข้าป่าเมื่อมาถึงเห็นทิดมากกำลังเตรียมข้าวของอยู่จึงเอ่ยถาม
ดีมาก เอ็งเตรียมของเยอะขนาดนี้เอ็งจะไปไหนวะ
ทิดมากเห็นผู้เป็นสหายเดินเข้ามาจึงเอ่ยตอบว่า
ข้าว่าข้าจะขึ้นไปล่าสัตว์ที่ไร่ซากกะเหลี่ยงยาง ข้าได้ยินมาว่าที่นั่นสัตว์ป่ามันชุมนัก เอ็งมาก็ดีแล้ว ข้าว่าจะชวนเอ็งไปด้วยพอดี
ทิดแสงได้ยินดังนั้นก็อุทานออกมา
เฮ้ย ที่นั่น ป่ามันดุนะเว้ย ชาวกะเหรี่ยงที่เคยตั้งหมู่บ้านอยู่ที่นั่นต้องย้ายหนี ข้าว่า เอ็งอย่าไปเลยดีกว่าวะ
ทิดมากถอนใจแล้วเอ่ยว่า
ไอ้เรื่องนั้นข้าก็รู้ได้ยินพรานอื่นๆเล่ามาเหมือนกันแต่จะว่าให้ทำยังไงวะป่าแถบเราสัตว์มันหายากขึ้นทุกวันเพราะว่าไอ้พวกทำไม้เสียงเลื่อยยนต์ของพวกมันทำให้สัตว์ป่าแถวนี้แตกตื่นกลัวหนีหายเข้าป่าลึกกันไปหมดขืนยังมัวแต่ตื่นกลัวกับเหล่าพวกนั้นมีหวังก็อดตายกันพอดีและอีกอย่างบางทีพวกพรานที่เข้าไปในนั้นมาแล้วพวกมันก็อาจจะสร้างเรื่องราวหลอกคนอื่นเพื่อให้ได้ไปล่าสัตว์เฉพาะเพียงแต่พวกมัน
ที่เอ็งว่ามามันก็มีเหตุผลอยู่นะ แต่ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริงขึ้นมาล่ะจะทำยังไง
ถ้าเรื่องมันเป็นเรื่องจริงอย่างที่พวกเขาเล่ามาจริงๆก็ต้องว่ากันอีกทีแล้วว่าแต่เองจะเข้าไปกับข้าหรือเปล่าว่าไอ้แสงถ้าไปก็รีบไปเลยเตรียมปืนและข้าวของของเองเลยนะ
ใจจริงของข้าแล้วก็ไม่อยากไป แต่ได้ฟังเอ็งพูดมาเมื่อกี้ข้าก็เกิดอยากจะพิสูจน์ขึ้นมาเหมือนกัน ว่าที่นั่น สัตว์ป่ามันชุมจริงหรือเปล่า และข้อสำคัญป่านั่นอาจจะดุอย่างที่เขาเล่าลือหรือเปล่าล่ะเอ็งรอข้าสักประเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะกลับไปเอาปืนก่อน
ชั่วโมงต่อมาทิดแสงก็กลับมาพร้อมกับปืนลูกซองเดี่ยวคู่ใจ ครั้นแล้วในช่วงสายการเดินทางนั้นก็เริ่มขึ้นทิดมากเดินนำสหายลัดเลาะออกทางด้านหลังหมู่บ้านเดินข้ามลำห้วยที่ตื้นเขิน จากนั้นก็เดินลัดไปตามทางเกวียนเก่าๆเส้นทางเกวียนที่ขาดหายบ้างเป็นบางช่วงเนื่องจากธรรมชาติเริ่มเข้ามายึดคืนพื้นที่ก่อหญ้าและพุ่มน้ำขึ้นหนาเป็นบางช่วงจนทั้งสองต้องตัดถางถึงจะเดินต่อไปได้ป่าในช่วงนี้เป็นป่าไม่ค่อยทึบนัก ครั้งหนึ่งเดินผ่านต้นกระท้อนที่มีลูกสุกเต็มต้นพรานป่าทั้งสองต้องสะดุ้งตกใจยกปืนขึ้นเล็งไปที่ต้นกระท้อนป่าเมื่อมีตัวอะไรบางอย่างเขย่าต้นอย่างแรงเมื่อพวกเขาทั้งสองเดินผ่านแต่เมื่อเพ่งสายตาดูดีๆแล้วก็พบว่าเป็นชะนีตัวหนึ่งที่มันกำลังจับจ้องมาที่พรานทั้งสองในมือของมันยังถือลูกกระท้อนสุกอยู่ พรานทั้งสองหันมามองหน้ากันแล้วส่ายหน้าไปมาก่อนจะลดปืนลง
เฮ้ย เล่นเอาซะตกอกตกใจไปหมด
ทิดแสงพึมพำออกมาอย่างหัวเสีย
นี่ถ้ามึงไม่ใช่ชะนี คงลั่นไปสักโป้ง
เฮ้ยปล่อยมันไปเถอะวะ
ทิดมากว่าแล้วเดินต่อ ระหว่างทางนั้นพวกเขายังไม่พบสัตว์ชนิดใดควรค่าแก่การยิงสักเท่าไหร่โดยส่วนมากจะเป็นลิง ค่าง กระรอก และฝูงนกป่าที่เกาะอยู่ตามยอดไม้ ตะวันบ่ายคล้อยโรยตัวต่ำลงการเดินทางของวันแรกนี้ทิดมากพาทิดแสงไปพักที่ข้างลำห้วยเนื่องจากต้องการใช้น้ำในการหุงหาอาหารสำหรับคืนแรกที่พักพวกเขาทำเพิงพักอย่างง่ายๆข้างๆกอไผ่ริมห้วยก่อนจะเร่งหุงหาอาหารกินกันโดยอาหารในมื้อนี้มีน้ำพริกป่าปลาและปลาตัวเล็กๆที่จับได้ในห้วยนำมายัดเข้ากระบอกไม้ไผ่ใส่เกลือใส่พริกจากนั้นก็นำไปเผาไฟ ไม่กี่นาทีต่อมากลิ่นหอมส่งฟุ้งชวนให้น้ำลายสอ ที่ขาดเสียไม่ได้ในตอนนี้คือยอดผักกูดที่เก็บได้ตามริมห้วยนำมากินกับน้ำพริกป่าอร่อยอย่าบอกใครเชียว เมื่อจัดการกับอาหารค่ำเสร็จทิดมากอาสาอยู่เวรผัดแรกก่อนค่ำคืนนี้ท้องฟ้าถาทาบไปด้วยแสงดาวส่องประกายระยิบระยับไปตัดกับแสงนวลของจันทราคืนข้างแรมอีกฟากของลำห้วยปรากฏร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวไปมาภายใต้แสงจันทร์นวลสลัว ทิดมากหยิบไฟฉายออกมา จากนั้นก็เปิดไฟฉายส่องขึ้นยอดไม้แล้วค่อยๆส่งไล่ลงต่ำมาเรื่อยๆวิธีส่องไฟแบบนี้เป็นวิธีที่จะไม่ทำให้สัตว์ที่เป็นเป้าหมายตื่นตกใจวิ่งหนีหายไป แสงจากไฟฉายส่องไล่ลงมาจนถึงร่างเจ้าของเงาตะคุ่ม เมื่อแสงไฟฉายตกกระทบร่างทิดมากก็ต้องเป็นอันรีบคว้าปืนมายกขึ้นประบ่าแทบจะในทันทีเพราะภาพที่ปรากฏอยู่อีกฝั่งนั้นคือภาพใบหน้าอันเท่ากระบุงยิ่งดวงตาสีเหลืองวาวสะท้อนแสงของไฟฉายนั่นทำเอาทิดมากแทบจะอยากกดไกปืนยิงออกไปในตอนนั้นเลยใช่ มันคือไอ้ลายพาดกรตัวเท่าลูกวัว มันกำลังก้มลงกินน้ำในลำห้วยอยู่ดวงตากลมโตเหลืองวาวของมันจับจ้องมาที่แสงไฟอยู่พักหนึ่งผันแล้วสิ่งหนึ่งก็บังเกิดขึ้นทำเอาทั้งพรานป่าและเสือลายพาดก่อนที่จ้องสบตากันเป็นอันต้องสะดุ้งสุดตัวทั้งสองฝ่ายเมื่อป่าในลำห้วยกระโดดฮุบเหยื่อ เสียงน้ำแตกกระจายฝ่ายไอ้ลายเพ่นแผ้วหนีหายไปในดงมันคงคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของมนุษย์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมัน ฝ่ายทิดมากสะดุ้งตกใจแต่เพียงเล็กน้อย แต่สติยังดีอยู่ปืนกับไฟฉายยังส่องตามไล่หลังไอ้ลายจนมันหายลับเข้าป่าฝั่งตรงข้าม เมื่อเห็นว่ามันไปแล้วเขาก็ลดปืนลงก่อนจะชำเลืองไปมองที่ทิดแสงผู้เป็นสหายที่นอนหลับไม่รู้เรื่องอะไร ทิดมากเดินกลับมานั่งที่กองไฟเช่นเดิมโดยหันหน้าไปทางฝั่งตรงข้ามเพื่อไอ้ลายมันจะหายตกใจและวกกลับมา จันทราในคืนข้างแรมลอยเด่นเป็นสง่าท่ามกลางหมู่ดาราที่รายล้อมรีดริ่งเรไรที่เร้นกายอยู่ในหมู่โพรงไพรต่างขับขานกรีดปีกร้องระงมดง ค่ำคืนล่วงไป บรรยากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆหมอกหนาสีขาวมัวเริ่มโรยตัวลงมาปกคลุมพื้นดงทิดมากคว้าท่อนฟืนใหญ่เติมลงไปในกองไฟก่อนจะก้มเป่าอยู่สักอีกอึดใจหนึ่ง พันเปลวไฟก็ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เที่ยงคืนล่วงไปแล้วทิดมากลุกขึ้นเดินไปปลุกทิดแสงให้มาอยู่ยามเป็นผลัดต่อไป ทิดแสงเมื่อถูกเขย่าปลุกก็งัวเงียลุกขึ้นมาก่อนจะเดินไปที่ลำห้วยผางก้มกวักน้ำขึ้นมาลูบหน้าจากนั้นก็เดินมานั่งลงข้างกองไฟ ค่ำคืนดำเนินไปจวบจนกระทั่งเส้นขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกมีเส้นแนวขอบฟ้าปรากฏขึ้นมาทิดแสงจึงเดินไปปลุกทิดมาก เช้าตรู่ตะวันเริ่มฉายแสง เหล่าบรรดาไก่ป่าต่างๆส่งเสียงขันรับกันไปมาจากเขาลูกหนึ่งสู่เขาอีกลูกหนึ่งพรานทั้งสองเร่งหุงหาอาหารกินกันในยามเช้าก่อนออกเดินทางกันต่ออีกครั้งในยามตะวันฉายแสงเต็มที่ การเดินทางในวันนี้ทิดมากเป็นผู้นำทางเช่นเดิมจากลำห้วยที่พักกันเมื่อคืนเขาพาผู้เป็นสหายเดินไล่ทวนลำห้วยขึ้นไป พอถึงช่วงโค้งเขาก็พาทิดแสงเดินตัดเข้าป่าก่อนจะพาวกเข้าสู่ทางด่านเก่า ทางด่านนั้นนำพวกเขาทั้งสองตัดขึ้นป่าสูง จากนั้นเดินต่ออีกสักชั่วโมงเศษก็พ้นเขตป่าและเบื้องหน้าในตอนนี้คือสันเนินเตี้ยๆทิดมากหยุดเดินแล้วหันไปทางทิดแสง
พ้นสันเนินนี้ไปก็จะเริ่มเข้าเขตหมู่บ้านร้างของกะเหรี่ยงยางแล้วล่ะวะ
ทิดแสงพยักหน้าเป็นการรับรู้ทิดมากพาสหายเดินลัดขึ้นตามสันเนินพอพ้นขึ้นมาได้เขาก็พบกับดงต้นยางใหญ่ ทั้งสองเหลือบมองดูบริเวณโคนต้นก็พบร่องรอยการเจาะเผาเอาน้ำมันยางซึ่งยังคงเหลืออยู่ ครั้นเดินต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ก็พบเข้ากับหมู่บ้านกระท่อม ที่บ้างยังคงสภาพดี บ้างก็เอ็นเอียง อยู่ในสภาพจะพังมิพังแล บางหลังก็กองอยู่กับพื้น
ไล่ซากที่ว่าจะไปมันอยู่ตรงไหนวะ
ทิดแสงเอ่ยถามขึ้น ขณะเดินผ่านหมู่บ้านร้าง
ตามที่ข้าฟังเขาเล่ากันมา มันก็น่าจะอยู่ตรงเชิงเขาท้ายหมู่บ้านโน้นละวะ
ทิดมากว่าพางชี้มือไปที่เชิงเขาที่มองเห็นอยู่ไม่ไกลนัก
เฮ้ยเฮ้ยนี่จะเดินอ้อมไปทำไมวะ ทำไมไม่เดินเข้าหมู่บ้านเลย มันจะไม่ใกล้กว่าอีกหรือ จะได้เข้าไปดูสภาพของหมู่บ้านด้วยว่าเป็นไง
ทิดแสงเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่าทิดมากกำลังจะพาตนเดินอ้อมหมู่บ้านไปอีกทาง แทนที่จะพาเดินตัดเข้าหมู่บ้าน ดูท่าจะเดินไปที่จุดหมายได้เร็วกว่า
ข้าว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า กับหมู่บ้านร้างมาแรมปีแบบนี้ อาจจะมีอะไรเข้ามาอยู่ คืนเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป เผลอๆพวกเราอาจจะไปเจอไอ้แมวยักษ์ที่มันเข้าไปหลบนอนแถวนั้นก็ได้
ทิดมากว่า แต่กระนั้นอีกใจหนึ่งของเขาก็อยากเข้าไปดูเช่นกัน แต่ก็กลัวว่าเข้าไปแล้วจะเจออะไรบางอย่างที่ไม่ใช่คนและสัตว์ เนื่องจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงยางแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นศาสตร์ลี้ลับ บางทีก่อนที่พวกกะเหรี่ยงยางจะจากไป อาจทำการลงอาถรรพ์ไว้ก็ได้ หรือไม่ก็พวกที่ตายไปเพราะอาถรรพ์ป่าอาจจะสิงสู่อยู่ที่นั่นคอยดักเล่นงานคนที่หลงเข้าไป เพราะฉะนั้นจะเป็นการดีที่สุดที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับที่นั่น ทั้งสองก็มาถึงไร่ซากตรงเชิงเขา ไร่แห่งนี้ยังปรากฏพืชพันธุ์บางชนิดให้เห็นอยู่บ้าง เช่น แตงล้าน มัน ข้าวโพด ที่เกิดขึ้นประปราย ถึงแม้ที่นี่จะร้างไปหลายปี แต่เมล็ดพันธุ์พืชที่ยังหลงเหลือจากต้นแม่ ที่สัตว์ป่ากินเหลือไว้ ยังคงเจริญงอกงามอยู่ ทิดมากกับทิดแสง เดินวนหาร่องรอยสัตว์ป่า และต้นไม้ที่พอจะขัดห้างได้อยู่นานโขทีเดียว กระทั่งไปได้ต้นตะแบกใหญ่ที่อยู่เกือบจะท้ายไร่ที่จะขัดห้างได้ ถึงจะไกลไปหน่อย แต่ตรงนี้ดูเหมือนจะมีร่องรอยสัตว์เดินผ่านเยอะพอสมควร จากนั้นทั้งสองก็วางสัมภาระไว้ที่โคนต้นตะแบกก่อนจะเดินเข้าไปในดงที่อยู่ห่างออกไปเพื่อหาไม้มาทำลูกห้างชั่วโมงต่อมาหลังจากที่ทำห้างกันเสร็จแล้วพรานไพรทั้งสองก็เดินลัดป่าลงไปอีกฟากหนึ่งเพื่อไปที่ลำห้วยตื้นที่เจอเข้าตอนออกมาตัดไม้ทำลูกห้างเมื่อมาถึงก็จัดแจงเร่งหุงหาอาหารให้เสร็จก่อนที่ตะวันจะตกดินราวๆครึ่งชั่วโมงเศษกับข้าวก็สุกพอดี ทั้งสองรีบดับไฟแล้วห่อเอาข้าวกลับขึ้นไปกินบนห้างเพราะหากจะกินตรงนี้คงจะกลับไปที่ห้างไม่ทันมืดแน่นอนเพราะตอนนี้นั้นตะวันคล้อยต่ำจับจวนจะลับทิวไม้ลงไปทุกที เมื่อทั้งสองมาถึงห้างทิดมากก็ให้ทิดแสงขึ้นไปก่อน จากนั้นทิดมากก็ก้มลงหยิบก้อนหินขึ้นมา7ก้อนจากนั้นก็ยกขึ้นบริกรรมคาถาป้องผีพูดผีและภัยอันตรายจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เมื่อเสกจบครบคราบทิดมากก็จัดการวางก้อนหินที่ตนปลุกเสกไว้รอบๆห้าง ครั้นเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปสมทบกับทิดแสงที่นั่งคอยอยู่ด้านบนนั้นเมื่อไปถึงข้าวห่อที่ทำไว้เมื่อก่อนหัวค่ำก็ถูกนำออกมากิน ค่ำนี้บรรยากาศโดยทั่วไปเป็นปกติดีหมู่ริดริ่งเรไรในพื้นดงต่างส่งเสียงร้องขับขานบรรเลงเพลงกันอย่างไม่ขาดสาย อีกฟากหนึ่งในหุบใดหุบหนึ่งเสียงนกตบยุงดังแว่วมาให้ได้ยินเป็นระยะทิดมากกับทิดแสงคอยสอดสายสายตามองหาสัตว์ที่ลงมากินพืชไร่เป็นระยะ ในช่วงขณะหนึ่งนั้นทิดแสงที่เหลือบมองไปทางหมู่บ้านร้างก็ทำท่าแงนพางเอื้อมมือไปสะกิดทิดมาก
เอ้ยมาก ดูนั่นสิ
นี่ เอ็งดูอะไรของเอ็งวะไอ้แสง
ก็หมู่บ้านที่ว่างไงละวะ เอ็งดูสิ
ทิดแสงว่าพางชี้มือไปทางหมู่บ้านทิดมากเพ่งสายตามองตามมือผู้เป็นสหายสิ่งที่มองเห็นนั้นทำเอาทิดมากแสดงสีหน้าชนิดหนึ่งออกมา เมื่อสิ่งที่เห็นนั้นคือหมู่บ้านที่เห็นว่าร้างเมื่อตอนบ่ายนั้นบัดนี้กลับมีลักษณะของการมีการเคลื่อนไหวในหมู่บ้านแสงไฟและควันไฟลอยออกมาจากกระท่อมน้อยใหญ่หลายหลังเสียงร้องของเด็กดังแว่วละคนกับเสียงหมาเห่าดูวุ่นวายไปหมด พรานทั้งสองที่มองดูต่างหันหน้ามามองกันประหนึ่งกำลังให้อีกฝ่ายอธิบายสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
มันร้างไว้ใช่หรือไง
ทิดแสงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่เกินกระซิบทิดมากที่บัดนี้เกิดอาการวิตกก็เอ่ยขึ้นอย่างเรียบๆว่า
ที่นั่นอาจจะมีคนอยู่ก็ได้ บางทีอาจจะไม่ย้ายหนี เพราะว่าพวกเขาผูกพันกับที่แห่งนี้ ข้าว่าเราอย่าไปสนใจกันดีกว่า
ทิดแสงได้ยินเช่นนั้นกำลังจะเอ่ยบางอย่างออกมา ครั้นนั้นเสียงย่ำกิ่งไม้ก็ดังแว่วมาจากชายป่า ทั้งสองหันควับไปดูก็พบกับกวางเขางามตัวหนึ่งที่มันกำลังเดินออกมายืนก้มๆเงยๆอยู่ตรงชายป่าราวกับว่ากำลังมองหาสิ่งผิดปกติก่อนที่จะลงมากินอาหารซึ่งการกระทำแบบนี้เป็นวิสัยของสัตว์ป่าทั่วไป ที่จะออกมาดูลาดเลาก่อนที่จะนำฝูงลงมา พรานไพรทั้งสองเห็นเช่นนั้นก็ละความสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านก่อนจะคว้าเอาปืนลูกซองเดี่ยวขึ้นมาถือเตรียมไว้ กวางเขางามตัวนั้นก้มๆเงยๆพลางส่ายจมูกไปมาอยู่ครู่หนึ่ง พรานทั้งสองที่แอบมองดูอยู่ด้านบนห้างต่างคอยลุ้นอย่างใจระทึกว่าลมจะเปลี่ยนทิศหอบเอากลิ่นพวกตัวไปทางเจ้ากวางตัวนั้นหรือไม่ และดูเหมือนโชคจะเข้าข้างพวกเขาอยู่เพราะลมที่พัดพาตอนนั้นไม่เปลี่ยนทิศไปทางไหนเมื่อเจ้ากวางมันเห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นอันตรายต่อมัน มันก็เดินกลับเข้าไปในราวป่าพักหนึ่ง มันก็กลับออกมาพร้อมกันกับฝูงของมันที่มีอยู่ราว 5-6 ตัว ทิดมากกับทิดแสงต่างลุ้นอยู่อย่างใจจดใจจ่อรอคอยให้กวางป่าพวกนั้นเข้ามาในระยะยิง เกือบครึ่งชั่วโมงทีเดียวที่กวางเคราะห์ร้ายตัวหนึ่งเดินเข้ามาอยู่ในระยะยิง ทิดมากเอ่ยกระซิบกับทิดแสงว่า
ไอ้แสง ตัวนี้ข้าจะให้เอ็งยิง ข้าจะเป็นคนคอยซ้ำเอง ถ้าเอ็งยิงนัดเดียวแล้วเอามันไม่อยู่
สิ้นประโยคของทิดมากทิดแสงก็พยักหน้าแทนคำตอบปืนลูกซองเดี่ยวถูกยกขึ้นประทับบาทิดแสงบรรจงเล็งปากกระบอกปืนไปที่ซอกขาหน้าของเจ้ากวางเคราะห์ร้าย ภายใต้แสงจันทร์สีนวลและแล้วเสียงกัมปนาทดังฟ้าผ่าก็ดังขึ้น ร่างของกวางเคราะห์ร้ายเกิดอาการสะดุ้งจนตัวโยนเมื่อกระสุนลูกโดดพุ่งเข้าซอกขาหน้าของมันพอดีจากนั้นอวสานของชีวิตกวางเคราะห์ร้ายมันก็มาถึงมันนอนดิ้นชักกระตุกอยู่ที่พื้น 4-5 ทีก็แน่นิ่งไป พวกกวางที่เหลือและสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากินในบริเวณนั้นต่างพากันวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าเพราะตกใจเสียงปืน
แม่นึกว่าจะไม่โดนเสียแล้ว
ทิดแสงเอ่ยขึ้นแขนข้างหนึ่งพางยกขึ้นปาดเหงื่อที่ผุดขึ้นเต็มหน้าผาก
ไอ้กวางงามๆแบบนี้ไม่ได้เจอมานาน ดีนะเนี่ยที่ฝีมือของเอ็งยังไม่ตก ไม่งั้นเสียดายแย่
ทิดมากว่า
ไอ้ข้าเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะยิงโดนไหมแต่เนี่ยมันโดนก็ถือว่าโชคดีเป็นบ้าเลยว่า
ว่าแล้วทิดแสงก็ล้วงเอาไฟฉายในย่ามออกมาเปิดส่องไปที่ร่างของกวางตัวนั้นพลางพึมพำออกมา
เอ้ยตัวมันใหญ่กว่าที่เห็นในตอนนั้นอีกว่าไอ้มาก
ทิดมากมองตามพลางพยักหน้าเห็นด้วย ค่ำคืนนี้หลังจากที่ได้ลั่นไกยิงกวางไปแล้วบรรยากาศรอบด้านก็เงียบสงัดลงเสียงเหล่าสรรพสัตว์เองก็เช่นกันต่างหนีหายเงียบไป จะมีก็เพียงแต่ริดริ่งเรไรเท่านั้นยังคงกรีดปีกร้องแว่วมาให้ได้ยิน ทางหมู่บ้านร้างเองก็เช่นกันตั้งแต่เสียงปืนเงียบลงหมู่บ้านแห่งนั้นก็เงียบตามไปด้วยเช่นกัน แต่ความผิดปกตินั้นพรานทั้งสองมิได้เฉลียวใจเนื่องจากยังดีใจกับการได้ยิงกวางไปเมื่อครู่ทิดมากเห็นว่าสัตว์ที่ลงมาที่ไร่ซากต่างหนีกระเจิงไปหมดแล้ว เขาก็ขยับตัวไปที่คาคบไม้ก่อนจะเอนหลังพิงเพื่อพักผ่อนเอาแรงทิดแสงเห็นเช่นนั้นก็ทำตาม ราตรีล่วงไปจนค่อนคืนหมู่แมลงไพรที่ร้องระงมพลันจู่ๆก็เงียบลงอย่างฉับพลัน สายลมเย็นของค่ำคืนที่พัดมาเอื่อยๆอย่างไม่ขาดสายก็พลันหยุดลงเช่นกัน ความผิดปกตินี้ทำให้ทิดมากที่กำลังหลับพักผ่อนลืมตาตื่นขึ้นมาตามวิสัยของพรานไพร ที่แม้ยามหลับก็ต้องคอยเงี่ยหูฟังรหัสป่าอยู่เนืองเนืองพูดง่ายๆว่าต่อให้หลับประสาทพรานต้องตื่นอยู่เสมอ ทิดมากรับรู้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เขารีบเอื้อมมือไปสะกิดปลุกทิดแสงผู้เป็นสหาย เมื่อทิดแสงตื่นขึ้น รับรู้ถึงบรรยากาศผิดปกติเช่นกัน สิ่งที่ทำให้หมู่แมลงไพรหยุดส่งเสียงได้นั้น มันมีไม่กี่อย่าง เช่น เสือ เสียงปืน และสุดท้ายคืออำนาจเร้นลับอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไอ้ลายลือ
ทิดแสงเอ่ยกระซิบถาม
ข้าไม่แน่ใจว่าส่องไฟเข้าไปดูซากกวางหน่อยสิ เพื่อไอ้ลายมันย่องเข้ามาแอบกิน
ทิดมากว่า ไฟฉายขนาด3ท่อนถูกยกขึ้นชี้ไปบนท้องฟ้า วินาทีต่อมาลำแสงไฟก็พุ่งทอดยาวเป็นลำขึ้นไปบนฟ้า ก่อนจะค่อยๆไล่ลงมายังพื้นดิน ฝ่ายทิดมากยกปืนขึ้นประทับบาเล็งจับไปที่ซากกวางที่พวกเขายิงได้ เผื่อว่าจะเจอร่างไอ้ลายหมอบอยู่ข้างๆซากกวางจะได้ซัดเข้าไปเลย ทว่าเมื่อแสงไฟสาดส่องลงมาตรงซากกวาง พรานทั้งสองก็รู้สึกเย็นวาบไปทั่วสันหลัง เมื่อสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้น ไม่ใช่ไอ้ลายอย่างที่คิด มันคือร่างของมนุษย์เพศชายที่ร่างกายเต็มไปด้วยลายเหลืองสลับดำ มันกำลังนั่งก้มหน้ากินซากกวางอยู่
เฮ้ย สมิง
ยังไม่จบ รอรับชมกันใน EP ต่อไปนะคะ